ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องหงุดหงิดใจ มีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ช่วงนี้ระวังอารมณ์นะคะ อารมณ์คำพูดและการตัดสินใจ ระวังมีปากมีเสียงหรือทะเลาะกับคนใกล้ตัวนะคะ ช่วงนี้นะคะหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ คิดหนักคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ นิดนึงนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนเหนื่อยกับปัญหา เหนื่อยกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ความดันสูงนะคะ ระวังโรคกำเริบ ระวังสุขภาพของคนที่คุณรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่พบหมอพบพยาบาล ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยต้องอดทนนะคะ พอสมควรนะคะ แต่คุณจะผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะ คุณจะผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะ ดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณโสดไปก่อนนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ระวังมีปากมีเสียงหรือทะเลาะกันมีเรื่องมีราวกันนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านและอายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดงสีขาวนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 318 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ